สวัสดีจ้า พบกับช่องหนูเล็กวันนี้อาหารเช้าขอเสนอเมนู หมกฮวก แซ่บๆนำกันได้จ้า ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ใส่ฮวกลงไปจ้า พริก พริกกระเทียม คนจ้ะ ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย รสดีจ้ะ นิดหน่อย ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม มะขามเปียก น้ำปลานิดหน่อย ปลาร้านิดนึง คนกันจ้ะ กะเพรา ตะไคร้ ใส่ผักเยอะๆจ้ะ ต้นหอมผักชี คนจ้ะ ตั้งไฟจ้ะ รอเดือดเปิดไฟอ่อนๆจ้า เดือดแล้วจ้ะ เดือดแล้ว กินมาแล้วจ้ะ กินมาแล้ว เดือดแล้วจ้ะ เดือดแล้วหอมแล้ว เมนูง่ายๆจ้ะอาหารเช้านี้ หมกฮวก เรียบร้อยจ้า สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า